สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้เด็กๆยังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ สิบสาม ฉันรักประเทศไทยค่ะ ในเรื่องที่สี่ เงินไทยขนมไทยค่ะ คุณครูดาจะพาเด็กๆไปเรียนรู้ในกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะนะคะ เด็กๆจะได้เคลื่อนไหวส่วนต่างๆของร่างกายโดยการฝึกแสดงท่าทางตามชื่อขนมไทยนะคะ ก่อนอื่นเด็กๆมารู้จักชื่อขนมไทย คุณครูดามีมาให้เด็กๆทั้งหมด หก อย่างนะคะ อ่าอันที่หนึ่งค่ะ ชื่อขนมทองหยิบค่ะ ที่สอง ทองหยอด ที่สาม ฝอยทอง ที่สี่ค่ะ เม็ดขนุน ที่ห้า ขนมวุ้น และสุดท้ายที่หกค่ะ บัวลอยนะคะเด็กๆ เด็กๆรู้จักชื่อขนม ไปแล้วนะคะ ต่อไปเด็กๆลองไปฝึกแสดงท่าทางตามชื่อขนมไทยนะคะ ไปดูตัวอย่างพร้อมกับแสดงท่าทางไปพร้อมๆกันนะคะ ไปกันเลยค่ะ
ขนมทองหยิบ ทองหยอด ฝอยทอง เม็ดขนุน ขนมวุ้น บัวลอย
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่เด็กๆได้ฝึกแสดงท่าทางตามชื่อขนมไทยกันไปแล้วนะคะ ต่อไปคุณครูดาจะให้เด็กๆลองฝึกอัดคลิปให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยอัดคลิปของเด็กๆด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมส่งมาให้กับคุณครูประจำชั้นของเด็กๆได้ชื่นชมด้วยนะคะสำหรับกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะคุณครูดาฝากเด็กๆไว้เพียงเท่านี้นะคะบ๊ายบายค่ะเด็กๆ